มีเกียมไต่เขาก็โป๊ก FC สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทวีไลอยู่กับน้านันนะคะ ที่โคกหนองนาเขาคือเก่า มื้อนี้นะคะสิพาทุกคนมาเก็บผลไม้อยู่โคกหนองนานันเนาะข้างหลังเขาเลยก็คือมะซิดานะคะ
แม่น
แต่ว่า FC เหลือเบิ่งเอ้าคือหน่วยน้อยแล้วคือเก็บแล้ว หน่วยมันซ้ำนี้นะคะ ว่ามันเป็นพันธุ์
หลายเม็ด
พาบแมน
กิมจูเนาะกิมจูเออ
เออ ใช่กิมจูนะคะ
กิมจู
เป็นพันธุ์กิมจู
แซ่บเถอะเด้อเห็นหน่อยๆน้อยๆนี่
ทุกคนนี่เมืองบ่ทันแม่นว่าเป็นแมงมันบ่นี่
แต่ว่ากรอบเถอะเด้อ กรอบ
สามหน่วยแล้ว นี่ <coughs> จีดุยกันไหนเฮานำเนาะนะคะ นี่ทุกคน
เห็ดแจ่วมันบัดนี้โอ้
โอ้ยเก็บแป๊บเดียวได้ 2 4 6 8 10 หน่วยแล้ว
แป๊บเดียว ลูก
นี่ขอให้ FC เบิ้งนี่ทุกคน ที่จริงถุงเขาอาจจะต้องเป็นถุงเฉพาะน้องอยู่แต่ว่ามันหาบ้าน
แม่น
เพราะว่าสั่งมาออนไลน์บ่ทันนะคะ นี่ประมาณนี้ประมาณต้นนี้ค่ะ ต้นนี้นี่สิใหญ่กว่าอยู่ นี่หน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งค่ะทุกคน นี่ที่ใหญ่กว่าต้นนั้นหลายอันนี้ต้นนั้น อันนี้ต้นนี้หน่วยเดียวนะคะ ทุกคนเฮ้อเลี้ยวไปเห็นกล้วย
เชื่อบ่เห็นมันรีหมดรู้นะ
เออเอาทุกคน
อันเดียวกัน
นั่นเอามุมไหน แค่เลียวเห็นกับเป็นแต่แสบแล้วนะคะ ก็คือซุกคาเคอร์เลยเดี๋ยวอีเราจะรีวิวให้เบิ่งสดๆ กินตอนนี้ <laughs> เพราะว่าอ่านกินแล้ว เดี๋ยวให้นั่นๆเป็นคนเอามานะคะ ทุกคนเบิ่ง
อื
นี่ป้าอ้าหน่วยใหญ่แฮะ
ม นุ่นลองจับนี่ไว้เออจับไปเด้อเออโอ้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 
อย่าไว้ลูกเออ
พอละพอละพอละ
ทุกคน เอาได้แล้วบ่นี่
เดี๋ยวข้าวได้
ยัง ขี้เจียมบอกล้าปล่อยยันกวดเธอก่อนด้วยกันวีเกียมไต่เขาก็โป๊ก FC FC กระทวงอีลางสิละอีลากับบ่เห็น แต่เมื่อกี้เห็นแต่ว่าบ่กล้าปล่อยกล้วย
โอ้สุกเลยนะ
อ๋อมันหลุดทุกคนนี่ยาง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 
โอ้ลูกใหญ่ท่านนะ
บ้านหน่วยใหญ่
เออ
ทุกคนนี่ค่ะผลผลิตที่โคกหนองนาเฮานะคะบะโกยกับมาซิดาเนาะเบิ่งซุกค่ะนี่เดี๋ยวนั่นจะซิมให้เบิ่งอันนี้โอ้แต่มันกินได้อยู่เหรอนั่น
อันนี้มันแตกออก มันแตก กินได้อยู่
ทุกคนพอดีคุณลุงจอยมาเพจบ่าวผู้ไทยใจมักม่วนนะคะพอดี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มากินมาซิมกล้วยแล้วกัน
มื้อนี้มายามสีนุ่นสีผู้ไทยไอ <laughs> สีนุ่นสาวผู้ไทยนะครับ
ลุงจอยกับฟ้ามาหมดนะคะ
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้น
อยู่บ้านนี้
เออ
คุณป้าดีก็มานะคะคุณป้าดีคนสวยละมาโกยมีอยู่บ้านให้ป้าดีซิม
ดีจ้า มาแต่ไปฟ้อนไปลำเลาะทุ่งนาบ้านหนองกุง
แซ่บพี่น้อง
ก้อยอันนี้ก้อยเผอ
กล้วย
ก้อยสุกค่าคือ
ลูกค้าคือ
ภาษาผู้ไทยก้อยสุกค่าคือ ภาษากลางเด้กล้วยสุกค่ะ ข้าหวีบ่
คาหวี
ค่าเครือ
คาหวี
ขึ้นบอกนะ FC ลองเมนก็ได้สุขาต้นหรือเปล่าขาต้นโกยอีลากับโบแน่ใจ
กล้วยสุกค่ะ เออ สุกคาต้นแม่น
โอ้แซ่บเลยพี่น้องเด้อ
พอดีแสบเลยมาทันพอดีขนาดเลยนะคะโอ้ลุงจอยมาทันขนาด
อือหือ
เดี๋ยววันนี้จะลองซับมาซิดานะคะ ทุกคนหาแต่เด็ด
สิดาโอ้โหสุกเบิดเลย
นี่ค่ะพอดี
ของสดจากไร่
มื้อนี้ก็บ่าวผู้ไทยก็ดีใจนะครับมื้อนี้มา โคกหนองนาสีนุ่นครับพี่น้อง เจ้าของเพจปัง เพจดังด้วยพี่น้อง
ไป
หลานสาว
เกือบ 200,000
เลยพอดี
คนสวย
แล้วพี่น้องนี่สีนุ่น
แสบปะ
หวานหวาน
สาวผู้ไทยเกือบ200,000แล้วครับ ผู้ติดตามพี่น้อง
ก็หวานแท้ ใช่น้ำตาลบอกคือหวานแท้
แซ่บพันกิมจู
หวานคือเจ้าของ
บะหมี่แซ่บเลย
มาซิดาเนาะ
ให้ลุงจอยซิม
ทั้งสวยทั้งหวาน
ขอบคุณค่ะ นะลุงจอย
กินไม่หมดเอามากินครึ่งนึงบ้าง
อันนี้มาซิดา
มาโคกหนองนาสีนุ่นพี่น้อง
มีครบเบิด
มีทุกชนิดมีครบหมดพี่น้องไม่อุดไม่อยากแนวกินนะพี่น้องเด้อ
ไม่อุ่น
ไม่อึดไม่อุดมาซะลุงจอยฟ้าวแววโหดเอ้าฟ้าวแววโหดนะคะ
พี่น้องเอ้ย60 ปีแล้วเว้าต่ำหุ่นต่ำปีเดี๋ยวนี้นะ
อย่าแววนะ อย่าแววนะ
ยังเอากันอยู่เลย
ทุกคนดีละค่ะมารวมตัวกันก็จะมีเสียงเฮฮาโฮโลประมาณนี้ขนาดอันนี้ไทยเบิ่งเกิดยังสำนีหลังกองอีลาบอกเลยว่าให้หัววาสานนะอีลายังเซนตื่นนะคะเพราะว่าจังไหนผู้ใดมาความสนุกความม่วนนี่ต้องอย่าลืมเพจบ่าวผู้ไทยใจมักม่วนนะคะ ไปติดตามคุณลุงอีลากับคุณพาอีลาเด้อค่ะทุกคน
พ่อออดพ่อออด
เนาะเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวอีลาขอตัวก็ได้ค่ะเดี๋ยวก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพจศิลปสาวไทยเด้อจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่ EP ต่อไปเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย